อ่ะเว้ยเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่จริงที่กายมันลงอ่ะจริงๆมึงกดไปดิ
ไอ้ไอ้ไอ้เนี้ยของจริง
ที่สองของจริง
พี่เจมนั่นแหละ
เออ
นั่นแหละไอ้เจมเจม
นี่กูโชว์ให้ดู
เนียนไม่เนียน
<laughs> ฮันแน่เฮ้ยเอามาดูดิ
<laughs>
<laughs>
ไอ้พวกเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยมันต้องโดนงั้นแหละ
กูอะโชคดีอยู่แล้ว
ปัง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมโปเต้ iamSometimes นะครับ <laughs> เขินจังนะที่จะต้องมานั่งคุยแบบนี้นะพี่เวลาสองนาทีอันดับแรกเลยนะครับคือช่องเราเปิดอ่าสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมโดยสิทธิพิเศษของสมาชิกเริ่มต้นหรือว่ารัมเรซินถ้วยเล็กของผมนะครับจะได้อ่านไดอารี่แดเดือนหรือว่ามันจะกลายเป็นไดอาปีแล้วนะที่ผมจะเล่าเรื่องราวต่างๆที่ได้เจอมา feel แบบตั้งแต่ยุคหินจนถึงยุคใหม่สากกะเบือยันเรือรบแล้วก็มีสิทธิ์ดูวิดีโอแบบ full stream ก่อนที่จะตัดเป็นไฮไลท์ฮาๆเต็มอิ่มแน่นอนครับและนี่ครับรัมเรซินถ้วยกลางพุงกลางเหมือนถ้วยเล็กเลยครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมแค่มันมีเพิ่มค่าขนมให้ผมจะได้ไว้ซื้อของอร่อยๆกินครับเย้ฮูรัมเรซินถ้วยจัมโบ้โอ้โหบอกเลยว่า exclusive มากๆเพราะว่าในทุกๆครั้งที่ผมไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศนะครับคุณจะเป็นคนที่ผมเนี่ยคิดถึงเสมอเพราะว่าผมจะซื้อของกลับมาฝากยังไงล่ะไม่ว่าจะเป็นขนมอร่อยๆหรือว่าของที่ระลึกน่ารักเดี๋ยวแถมการ์ดน่ารักน่ารักไปให้ด้วยนะครับอันนี้ไม่รวมห้างใกล้บ้านนะพวกโรบินสันโลตัสบิ๊กซีนะโอเคไหมและขั้นสุดท้ายครับเรียกได้ว่ามัมหมีสุลต่านนอกจากจะรับสิทธิพิเศษที่เกิดมาทั้งหมดแล้วทุกครั้งที่ผมทำกู๊ดน่ารักน่ารักออกมาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเอาไปเลยฮะเอาแบบเอาไปเลยไม่ต้องซื้อครับส่งแค่ที่อยู่มาให้ผมผมก็จะแพ็คอย่างดีแล้วก็ส่งไปให้มัมหมีเลยครับกระซิบไปก่อนเลยว่าปีนี้มีบ็อกเซอร์ครับฮันแน่สิทธิประโยชน์คุ้มใช่ไหมครับมาเป็นแก๊งไอติมรสโปรดของผมกันดีกว่านะครับสุดท้ายนี่หวังว่าทุกคนจะมีความสุขมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันนะครับขอบคุณมากๆครับที่ดูแลผมเสมอมาขอบคุณครับอุเว เฮ้ยเขาบอกว่าเกมนี้มันติดเหลืองด้วยเหรอใน YouTube อ่ะ
ติดดิ
ใช่เหรอ
มันรุนเนื้อหารุนแรง
ยี่โคตรกากเลยมันไม่มีแบบว่าโหมดยิงไอ้นี่หรอแบบ
ยิงน้ำอะไรเงี้ย
ปืนฉีดน้ำอ่ะเออ
เออ
มันติดยังไงวะกูคราวก่อนกูว่าไม่ติดนะ
อ้าวโดนหลอก
เอ้ยสอนหน่อยดิเกมนี้เล่นยังไงก่อน
มันมีสองโหมดมันเป็นโหมดแบบว่า
เบียนเหรอ
อ๋อได้
เด็กกับไดอะใช้เล่นลูกเต๋าหรือหรือจะเล่นเป็นไพ่
เล่นไพ่ก่อนไหมเล่นไพ่ก่อนเราต้องคุยในเกมใช่ไหมเพื่อให้ปากมันขยับพี่เจมส์
เหรอ
เออใช่ใช่
เจเจมอย่าไปบอกกายว่ากายมันลืมปิดไมค์
อ้าว
เฮ้ย อ่าน้องกล้วย ชื่อชื่อกายแม่งเหมือนคนโดนแฮ็กเลยใน stream เชี่ยโคตรเชี่ยเลย
เอาคนรัสเซีย
สัตว์เอ้ย กูก็ไม่กล้าคลิกเปลี่ยนยังไงวะ
คลิก
คลิกที่ตัวเอง
เป็นตัวอะไรอ่ะ
ทำไมพี่เอฟถึงเป็นควายพี่
เป็น
เฮ้ยเอาแล้วเปิดกันแล้วแต่จะไม่ทันเล่นก็เปิดแล้ว
<laughs> ใจเย็นใจเย็นกายโอ้โหน้อง
เพิ่งเริ่มก็เอาเลย
เออมัน
ไม่ใช่แหละเดี๋ยวทำไม
ก็กูโง่ไงกูผิดตรงไหนวะ
<laughs> ก็กูโง่กูไม่เนี่ยมาตัวเอ็กโปร
ไม่ใช่ มันมี
กูเป็นช่างหวน
ต้องการคำตอบอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วไอ้ไอ้ระดับอะคือยังไงพี่มันมี
เงื้อ
basic devil chaos
กูโง่ไง
เฮออสเลยไป
เอา
Chaos มันเหมือนจะเป็นแบบว่าเป็นไพ่เสริมเข้ามาเหมือนเหมือนพวกไพ่โจ๊กเกอร์
อ่า
ที่แบบว่าถ้า
เฮ้ย
ถ้าไป challenge โดนไพ่นะก็คือแม่งยิงรอบวงอ่ะ
เอา เอาแบบน้องๆก่อนไม่ได้หรอกกูยังเป็นเด็กน้อยอยู่อย่าแกล้งกู
อ่าน้อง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 ก่อนมา let's go let's go man
เออไอ้กายก็ไม่เคยเล่นนี่หว่าหรือกายเล่นมาแล้ว
เมื่อกี้ไปโดนฝรั่งตบมาเกมหนึ่งผมแม่ง challenge ทุกคนแล้วยิงตัวเองไม่พักเลย <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างรั่ว
ไอ้เต้มึงลองแต่งตัวแบบนี้ในจริงนี่เท่นะ
กูจะหลุด อันนี้กู
ใส่เสื้อลายดอก
พี่โจ
กูเป็นหมูเด้งเหรอเนี่ย
เหมือนพี่โจเลย
ช่วยหมูเด้งด้วย น้ำท่วม น้ำท่วม ช่วยด้วย
เฮ้ยเราเล่นแบบแต่งตัวแบบเหมือนตัวละครในเกมด้วยนะตอนนี้เลย
กดกด
อ่าไม่เท่านั้น challenge อย่างนี้เลย
มึงอ่ะสบายอ่ะเจมึงมีสร้อยโซ่แบบมึงด้วยอะดิประเด็นอ่ะ
ใคร แล้วผมจะไปเอาไอ้ไอ้เดทนี่มาจากไหน
<laughs>
พี่พี่เต้
ยืมแก้มใส่ก่อน
พี่เต้กดได้เลยพี่
เออยืมแก้มอ่ะเนี่ย
เอ้ยมาแล้วรอบนี้เล่นได้ โหลโหล
เฮ้ย
ได้ยินหรือเปล่า
โหลโหลได้ยินไหม
เฮียกูอยู่ตาย
เฮ้ย ไม่โคตรกากเลยไม่กูเนี่ย
แล้วปากปาก
เนี่ย king หกใบ ace หกใบ queen หกใบ
เจพูดอะไรมัน
ก็มีโจ๊กเกอร์
แล้วก็
คืออะไรอ่ะ
ace สองใบว่ะเฮ้ย ace มีแค่สองใบใครจิ้มเยอะโดนนะผมชี้นะ
เฮ้ย ไม่เข้าใจสอนเล่นก่อนได้ไหม
ก็ตอนจะอธิบายมึงก็ถามว่าเฮ้ยมึงพูดที่อะไรเนี่ยมึงบอกกูอย่างเงี้ย
กูก็ไม่เหมือน
<laughs> อธิบายตอนไหนวะ เฮ้ย
พี่มันมี ace กี่ใบนะสอง
เมื่อกี้
คืออะไรอ่ะ
ใบเหรอ ไม่อันนี้
เอ๊ะ
โจ๊กเกอร์อ่ะโจ๊กเกอร์มันจะมีแค่สองใบรอบวงก็โจ๊กเกอร์คือมันมันแทนแทนเป็นอะไรก็ได้เลยแต่ว่ามี
คือโต๊ะ ace ไง อ๋อ อ๋อ โอเคโอเคไอซี
queen มี king มี ace อะอย่างละหกใบรอบวงที่จะแจกให้เนี่ย
แล้วไงต่อแล้วแล้วคือกูต้องทำอะไร
โอเคโอเค
แล้วรอบนี้มันให้ลง ace เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบ challenge กันว่าใครลง ace จริง ace ace ปลอม
ทุกทุกไพ่ที่ลงจะถูก
<laughs>
call เป็น ace หมดพี่แต่ว่าพี่ก็ต้องคิดว่าพี่ลง
ใช่อยู่ที่ว่าจะเชื่อหรือเปล่า
ace จริงหรือเปล่า ใช่ พี่เอฟไม่น่าลง king
กูมีเอสแปดใบ
เฮ้ยใบเดียวก็จะจับกันแล้วเหรอ
ผมไม่เชื่อนะอันนี้
กด X เพื่
ไม่เชื่อก็
<laughs>
อ
ทุบดิ
challenge
กด X เพื่อ challenge ได้นะพี่
ไอ้กาย
<laughs>
<laughs> มันยิ้มไอ้กายมันยิ้ม
เฮ้ยพี่ชา พี่ challenge ผมเหรอ
ใช่นี่ไง
งั้นพี่ก็กินไปหนึ่ง
นั่นน่ะมึงดูเนี่ยเพราะมันเจอ ace จริงเนี่ย
เอ้า เมื่อกี้มันเอ้ย
เมื่อกี้โจ๊กเกอร์
เอ้ยเอ้ยกดอะไรอะ
เอ้ยไม่มองไม่มอง
ลุ้นตาย
ทำไงอะ
เอ้ยรอดรอดรอด
กูกูยิงยังกูยิงไปแล้วเหรอ
ยิงไปแล้ว Russian roulette
ยิงไปแล้วหนึ่งในหกงานกระสุนมีนัดเดียวแล้ว Russian roulette
อ๋อ เฮ้ย โอเค ตาใครอะ
ตามมึงอะเริ่มที่มึงเพราะมึงมึงยิงเมื่อกี้
ตามพี่อะดิ
กายพูดมึงกับพี่เลยเหรอ
เฮ้ยนั่นพี่เจมส์นั่นเสียงพี่เจมส์ปากผมเป็นกระต่ายพี่ผมเป็นกระต่ายน้อย
มึงนี่แหละกูกายเองทำไม
เฮ้ยเร็ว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 
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
เฮ้ยสองจริงเหรอ สองจริงเหรอ
ไม่น่า
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่
ไม่เชื่อ
ไม่เช
ไม่ไม่เชื่อเฮ้ยเอฟทำอะไรอะ
ื่อ เฮ้ยเฮ้ยไม่มองไม่มองเฮียแล้วผมก้มมากก็ไม่ได้กระต่ายมันโป๊เฮีย
เอฟ
ออกกายมันบ้ากามกูก็ว่าเหตุผลอะไรมันถึงเลือก
ไม่ใช่
ไอ้ไก่โคตรบ้า
กระต่าย
มันน่ารักน่ารักเฉยๆ
กาม
มันหื่น
ควีนเหรอ พี่เจมส์ให้ผมพูดไหม
มันหืน
ควีนว่ะรอบนี้
Waiting for first came ไม
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เจนติผมแน่ผมบอกแค่นี้เดี๋ยวพี่เจนติผม
่มีเหี้ยอะไรเลย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เออมาดิ
เฮ้ย
ชีควีนเลยอะ
เฮ้ย
ไอ้ไปละห้าตัวมึงบ้า
ไม่มีหรอกมันไม่มีหรอก
กูอะ
หรือเปล่า
ควีนกูอาจจะไม่เยอะแต่โจ๊กกูเยอะ
ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
มาเชื่อหรือเปล่าเชื่อหรือเปล่า
วู้ฮู้ ไปเว้ยกดอะไรวะ
เฮ้ยผมสามเลยนะผมสามนะ
มันอ่ะ
สาม
ผมสาม
มันต้องลงสามเหรอ
เมื่อกี้ผมสาม
ไม่ไม่
ไม่มันลงลงหนึ่งสองสามใบ
พี่เจมส์สามมันหมดแล้วดิ
เอาง่ายคือคือควีนมันมีหกตัวแต่ว่าแม่งโยนลงไปแล้วแปดตัน
ก็ได้ได้หมดเลยแล้วแต่
เออคิดว่าเชื่อได้ปะเชื่อใครได้บ้างอ่ะ
คิดว่า มันเรื่องจริงปะล่ะ
อืมกูคิดว่ามันต้องมีคนเนียนแต่กูไม่มั่นใจว่ากายแล้วกูเลือกไพ่อะไรยังไงกูเลือกไพ่ยังไง
กด X กด
กด spacebar
X กด X
spacebar
ไปเว้ย
พี่พีเอฟชี้เลย
ไอหมีหมีข้างหลังไอ
กูไม่เชื่อ
เอฟมันหมดแล้วชัวร์เลย
กูไม่เชื่อ
ให้อะไรมึงอ่ะ
เหี้ยกูกูกูไม่มีเลยอ่ะกูอย่านะ
มั่ว ไอ้นี่มันมั่วสุด
กูไม่อยากตายอ่ะแอดเจ๊ กูยิงไปยังวะ
น่าจะไปแล้วว่ะชัวร์เลย
ไม่ไม่ไม่
ปัง
เอ้ยเอ้ยรอดรอดรอดทำไมตัวพี่เต้เวลาพูดปากมันกระเส่าอะปากมันแบบงึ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 บอะ
ยังอีกวะ
ก็ก็พี่เสี่ยวค่ะดิ
What the fuck bro
ไม่ไม่มันเสี่ยวตาย
อ๋อ
เฮ้ยมันจะตลกเกินไปแล้ว
อุ้ย เอางี้คุยนะอยู่กับกูสามใบ
ไม่จริงไม่
queen อยู่กับผมสามใบ
ไม่เชื่อ
จริง ไปก่อน
ถึงถึงผมไม่มี queen ผมก็ มีสิ่งที่เหมือน queen
challenge challenge เลย
challenge เลย challenge มา
challenge พี่เอฟพี่เอฟ
กู
challenge กู
challenge
มีสามใบจริงๆถ้าพวกมึงมีก็
เลย
ผมมีสาม
challenge ไปเลยแค่นั้นนะจบจบ
ผมมีสามเหมือนกัน
ไอ้กูไม่เชื่อ
เออ
ผมมีสองอ่ะเอางี้
เหี้ยแอร์ร้อนไอ้สัสเฮ้ยสามไม่จริงสามไม่จริงกาย
กูมีสามใบจริงๆนี่ไง
กายสามไม่จริงของพี่มีเชื่อพี่เชื่อพี่
ของพี่อะสองของจริง
ของพี่สองของจริง
พี่เจมส์นั่นแหละ
เออ
นั่นแหละไอ้เจมเจม
โกหก
นี่กูโชว์ให้ดู หัดเชื่ออะไรกูบ้างเถอะ
แย่แล้วครับ
ตายไปซะ
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้
อย่า โอ้ย
เฮีย
ไอ้กายไอ้กาย
นัดแรกกันเนี่ย
เฮีย
ไอ้พวกเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยมันต้องโดนงั้นแหละ
ไอ้พวกไม่ยอมเชื่อใครเชื่อกัน
เออ
อืมอืม
อะไรเนี่ยอันนี้คิงเหรอ
จริงจริง
ตายไป
อ่ามัว
สาม
แล้วก็พูดได้เหรอ
มัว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 ลงมัวมัว
ไปมันๆเลยอันนี้
มันไม่มีจริงหรอก เฮ้ย <laughs> มันนิ่งไงนี่มันนิ่ง
นิ่ง ข้ามบุรีนี่เลิกค่อยๆขัน
มันนิ่งหันมามองหันมามอง เฮ้ยไม่เชื่อเหรอ
โอ้โห
เอฟ เอฟไม่เนียนไม่เนียน
ลงเฮียอะไรมาเนี่ย โป้ง
อืม
พี่เอฟอย่าโยกคอหลบดิพี่เอฟโยกคอหลบทำไมวะ
เอามันหลบกระสุนได้
เฮ้ยมันมันหลบกระสุนได้บางทีถ้าเราหลบ
อ๋อ นี่โต๊ะอะไรอ่ะ โต๊ะคิงเหรอ
ยิง
คิงนี่คิง
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มุมที่ผมมุมที่ผมตาย
ไม่เชื่อเหรอ
ใช่เหรอวะ
ผมเห็นพี่โปเต้
ไม่เชื่อ เอ็ด
เนี่ยก็สามใบกูลงผิดตรงไหนเนี่ย
โอ้มึง
ไอเจแม่งโหดจังวะ
โยกคอหลบหน่อย โยกคอหลบโยกคอหลบโยก
อย่า อย่านะ
อ่า
มึงดูเดี๋ยวมันลงไม่คิดเลยสามใบสามใบลุยๆอืม
ตาใครอ่ะตาเอฟอีกแล้วเหรอ
ใช่ก็เอฟมันตายอ่ะ โดนยิงไป
ครับโม
เฮ้ยสองแล้วไม่มีเท่ากี่ใบวะควีนอ่ะ
หกพี่
หกใบ
ฮ่ายังไงอะมองอะไร เฮ้ย
จับเชื่อกูจับใบเดียวเนี่ยตัวเนียนเลย
จับเลยจับอันนี้เนียนเราเมื่อกี้เนียนรถไพ่ใน
ไม่ไม่
เอาไป
มือพี่
กูมี queen อยู่สี่ใบเฮ้ยเนี่ยจับจับเลย
ตึกตึ กเอาไป
จับจับเลยจับ
กูมี queen อีกสองใบ
จับเลย
ไอ้
กูมี
มึงเรื่องจริงเนี่ยแล้วกูมีอีกสามใบคืออะไร
กูมี queen จริงๆ
จริงๆกูมีอีกแปดใบอยู่ในมือ
กูยังเหลือ queen อยู่แต่เมื่อกี้
มันจะ
ไม่เชื่อ
กูลง ace
ยังไง
กูไม่เชื่อ
ไป นั่น
อันแน่
อันแน่
นั่น อ้าวโจ
อัน
เอ้า
กรี
แน่
ก็แสดงมึงไม่มีอ่ะตอนที่ลงแรกอ่ะ
ไม่มีอะดิเอฟไม่มี
ไม่มีกูไม่มีสักใบเลย
เอ้า
เอฟ
โบ๊ะ
วิ อืม อืม หลับเหรอ
เฮ้ยอันนี้เนียนแน่ๆแต่กูไม่กดหรอก
โอ้พี่เจมส์พี่เอฟเหลือสองชีวิตเองไม่กล้าหรอ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอฟมันก็ไป challenge เต้
อืม อ่า ลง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้มันเนียนไอ้เจมันเนียนเจอันนี้มันเนียน
เล่นทีละใบเหรอ
กู challenge เลยก็ได้ challenge
เฮ้ยโหมันเล่นหมดมือ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ทุบมึงต้องทุบแล้วมันหมดมือเลยเนี่ยมึงเห็นปะเนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
กด F ชี้
เอางี้เมื่อกี้กูมีเอสหนึ่งใบแล้วก็โจ๊กเกอร์สองใบเมื่อกี้ที่กูลงไปอะ
ถ้ากู หมดมือ โอเคงั้นกูมีเอสอีกใบหนึ่งเอสมีสิบใบในนี้
What the hell
กูไม่เชื่อ
กูไม่เชื่ออีกแล้ว
กูกู
กูไม่เคยเชื่อ
เนี่ยห้าสิบห้าสิบจริงๆนะ
กูไม่เชื่ออย่านะ
มึงแน่รอดปะ
ไม่โดนหรอก
โยกไปที่อื่นกันมุม
โดนโคตรถึก
อย่า
กล้อง
ควายธนู
นะ
เอ้ย
มาไอ้เจมส์
เฮ้ยกูยิงไปกี่นัดแล้วเนี่ย
มึงยิงไปแปด
ศูนย์ แต่ฟัก
เฮ้ยไอ้เหี้ยกดผิด กูจะเลือกอีกอันหนึ่ง
เอ๊ะ อันแน่
แม่งเอ้ย
ไม่เนียนไม่เนียน
<laughs> ฮันเล่เฮ้ยเอามาดูดิ
<laughs>
<laughs>
เชี่ยกูมีคิงเดียวมึงยังจับกูอีกเหรอ
มี <laughs> กิ่งเดียวก็กูอะโชคดีอยู่แล้ว
ปัง
ฮ่าฮ่า
อันแน่
ใช่กูยิงไปกี่นัดแล้ววะ
มึงยิงไปสามละ
ไม่ใช่พี่เต้พี่เพิ่งยิงแค่สองโอกาสอีกเยอะใครจะซวยเหมือนผม
ใครจะไปซวยเหมือนผม อืม
ยิงไปสามสิบนัดแล้ว
ทำเป็นคิดเหรอทำเป็นคิดเหรอ
อืม ไอเอ็ดอารมณ์เอ็ดไปก่อนเนียนๆ
เอ้าแล้ว ไม่เนียนไงพี่ชายจับได้
เฮ้ย ของจริงไอ้สัตว์
เจมนัดแรกไหมเนี่ย first blood
เฮ้ยไอ
ไป
เออถ้า
เจมส์
เปิดบาท
กูนัดเดียว
ไอ
มา
ไปเลยนี่อย่างเฮี้ยเลยนะ
เจมส์ เฮ้ย
ตั้ม
ตั้ม
ไม่ใช่
โอ้โห
ไม่ใช่
ไม่ได้มีคนตัวยนัดแรกตายจริงหรือวะ
นี่ไงนั่งอยู่ข้างๆเนี่ย
เออ
เนี่ยพี่ชายใช้ความคิด
ทำไมกูไม่มีเลยวะไอ้เหี้ย
พี่ชาย is thinking อ่ะ
กูไม่มีเลยอ่ะได้ยังไงวะ
ไม่น่าจริงอันนี้พี่เจมส์เชื่อเหรอ
เฮ้ยกูไม่มีได้ไงวะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เชื่อ
ทุบทุบพี่เจมส์ทุบทุบ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ย หรือพี่เต้ไม่มีจริงพี่เต้เลยไม่กล้า challenge พี่เจมส์ใช่ไหม
ก็ไม่มีจริงๆอะดินี่ก็มั่วเหมือนกันอันเนี้ย
จัดเลย ใช่
ไอ้เหี้ยมึงเชื่อไหมกูมีควีนสี่ใบ
กูรู้กูไม่มี
ไม่มันไม่เกี่ยวไงคือมันเหลือสองคนมันก็ได้ในมือคนละห้าใบอยู่ดิห้าใบหกใบ
เอาสิเหรอ
หนึ่งอ้า
เฮ้ยสองนัดตาย
เย้
เด็กที่สอง
เฮ้ยทำเซียนคนนี้
กูโคตรเนียนฮ่าฮ่า เออ
บอกแล้วมันเล่นเป็นอยู่แล้วแล้วมันไอ้นี่มัน
เอ
เออ
เออ
ทำมันทำเป็นแบบติ่ม
อ
จริง
อันนี้กายไปกินอะไรมาเมื่อกี้ยังแต่งตัวเซ็กซี่อยู่เลย
อ๋อมะ กายยังไม่เล่นด้วย
ผม ผมก้มแล้วผมเครียดอะดิเมื่อกี้ อันนี้ก้มแล้วโอเคหน่อย
เกมนี้มันไม่เห็นขาอยู่แล้วนี่ก้มไปไม่เห็นอะไรเลย
ไอเอฟมัน เอฟมันก้มดูอะไรตัวเองวะเมื่อกี้กูเห็นน่ะ
คอพับเลยข้าวไม่ได้กินวันนี้
Two kings.
ทูคิงทูคิงก็มีแต่ทูพีมึงใครเนี่ย
หลอกหลอกชัวร์
หลอกไงก็หลอกเพราะคิงกูไม่มีสักใบเลย
กูก็ไม่มีเหมือนกัน
Two kings.
แต่ ถ้ากายมันโดนนัดแรก
ฮัลโหล
เฮ้
อย่างที่ฮาจัดเลย
เอ้ยมันไอ้กายมันเรียนเชื่อกูเปล่า
ย
มึงอ่ะมึงก็กดไปเลย
ทุบสิพี่ ทุบสิทุบสิท
อืมุ
บมาเลยแน่จริงก็ทุบดิ วู้ฮู้
กูไม่เชื่อหรอกเว้ย
เออจัดจัดไอ้อโปมันเนี่ย
ปะโถเอ้ยมันมีจริงนี่หว่า เฮ้ย
อโปขออนุญาตไปก่อนเอ้ย
ๆไอ้เจมส์เนี่ย หลอก
Alright, alright, you got me.
ไอ้
หลอกหลอกจริง
ปัง
ไอ้อะเช
เอ้
ยอะเชยต่อไปก่อน
ยเอาลิ เอามาไอเอสเนี่ยผมเซียนสุดผมบอกแค่นี้แหละ
มันต้องปีการ์ดที่สำหรับเซียน
กายมันดูมีพิรุธสุด
เฮ้ยเรานับแต้มไปด้วยไหมเดี๋ยวเราไปดีดกอกในจริง
ในจริงคืออะไรเฮ้ยเอ้า
ไปดีดมากอกในจริง
โอ้ผมมีตั้งสาม
กลายไปแล้ว กลายสิบ
Two aces.
สิบช็อต
ทูอีอามีสามอะไรมีสามอะไ
เฮ้ยอันนี้เนียนอันนี้เนียนอันนี้เนียนกดเลยเอฟ
ผมมีสามผมมี
ร
กดเลยเอฟ
สาม
กดเลย
ถ้ามันมีจริงเดี๋ยวกูยิงแทนมึงกดเลย
ไอ้สัตว์ยิงแทนไม่ได้
Two aces.
เฮ้ยผมมีสามนะพี่เจมส์อันนี้ผมบอกก่อนข้อมูลนี้
แต่กูไม่มีไง
เฮ้ยมึงมองอะไร ใครมีพิรุธมึงดูหน้าไว้ไอ้กายมันหันซ้ายหันขวาดูดิ
Ace.
อืม
อันเนี้ยอันเนี้ย นั่งคำนวณในใจด้วยว่าลงยังไงให้ไม่เกิน
อืมไอ้
ไหนบอกพี่สามไหนบอกพี่สามไหนบอกพี่สาม คุยอะไรเยอะกดไม่ได้ ลงมาถ้ามีสามยังไงต้องเล่นอยู่แล้ว
ลงเลย
ไม่ไม่มีหรอกเชื่อดิ ดูหน้าไอ้อาโปเนี่ยเฮ้ย
Three aces.
เฮ้ย
เอ้ยโอ้โหเยอะไป
อ๋อมันพูดปูไว้ตั้งแต่แรกว่ามันมีสามเนี่ยเพราะว่ามันมึงจะได้ไม่กล้า challenge มันเอาง่ายๆ
เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้เพราะมันอยู่ที่กู ไม่เชื่อหรอก
Two
อ้าว
เว้ย
อ้าวเราไม่ไม่เชื่อเราไม่กดอ่ะ
Liar.
ทำไมไม่เชื่อกูเอฟ กูดูไม่น่าเชื่อเหรอวะ
เอ๊ะมึงโยนเหรอหรืออะไร
มึงน่าจะ challenge ข้ามโต๊ะได้
เนี่ยมองหน้าผม
เลย
It's me or the bullet.
คือแม่งแม่งดูรู้อยู่แล้วว่าแม่งหลอก
มองหน้าผมไว้ เฮ้ยแต่ของผมผมสามเอจริงนะของจริงเลยอ่ะ
ไม่จริง
ของพี่ก็เมื่อกี้ของพี่ก็จริง
จริงพี่เจมาโม
ไม่จริงเอาอะไรมาเอสอยู่พี่สี่ใบ
อยู่ผมหกใบอ่ะ
หืมกูไม่มีเลยเหรอ
โอ้ยโคตรสวย
ผมมีห้าเอส
เฮีย เชี่ยไพ่แม่งกลวกสัตว์แต่กูไม่มีสักเอสเลย
Three aces.
ผมมีห้าเอส
กูมีสามอ่ะ challenge มาเลย
กูไม่มีสักเอสเลย
That's a bold bark for such a small bite.
ผมมีห้าเอส ของจริง
เหรอ challenge เลย
จัดมาจัดมา
เหรอ
เออจัดมา
เหรอ กดเลยผมมีห้าเอสจริงพี่เจมส์ผมมีเอสสามโจ๊กเกอร์สอง
อืม กูไม่มีสักเอสเลยอันนี้เรื่องจริง
Two.
กูก็เลยเนียนลงไปดีกว่า
<coughs> แปลก <laughs>
Liar.
กูไม่เชื่อไอ้ไกลแบบ
เฮ้ยยกมือว่ะ
ไม่เชื่อ
<laughs> เนียนจริง ใส่หัว
ไอสัตว์เลย กูแม่งมีใบเดียวไอ้เฮ้ยกูเล่นยังไงเนี่ยกูเก็บไว้เถอะ
Well, ain't my first rodeo.
โอ้ง
Huh.
ใครมันจะโดนนัดแรกบ้าเลย
มันไม่มีคนโชคร้ายขนาดนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว โอ้โหอะไรเนี่ยห้าหกใบ
อุ้ยรอบนี้มี
ไอ้เหี้ยมันตลกเกินอันนี้มันตลกเกิน
รอบนี้มีสามเองอ่ะ มีแค่สามเองน่าต้องเก็บไปเล่นแหละเนาะ
อืม
One ace.
น่าก็เงินไปเว้น โอ้
นั่นแน่
แม่ง
เก็บไว้เล่น
อือหืออือหือ มองทำไม
เมื่อกี้ไก่ไก่ลงอะไรไปอ่ะ
ข้ามเทิร์นมันไปก็พอ
ลงเอสพี่
เฮ้ยลงด้วยลงด้วยไป
Three aces.
นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้าม
Liar.
เฮ้ยอะไร
ไปต้น
กูไม่จริง
กูทุบไว้ก่อนเพราะกู
จีมัน
เอาอีก
ไม่มี
ไอ้กระทิงมันใส่ทุบ
แล้ว
เออกูก็ไม่มี
Ain't the first time I've stared down death.
ทำไมตัว พี่เจมันยักคิ้วให้ผมไม่หยุดเลยวะ
ไก่นี่กูเอง
ไม่มัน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 มีความมันมีความสัมพันธ์กันอยู่ตัวละครอ่ะ
อุ๊ย
ใช่เหรอ
มันเป็นยังไงหรอ
เออ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้แม่งเดือดจัดแม่งเดือดจัดบอกแค่นี้
เอาละเอาละ พี่เต้พี่เต้มีสองใบชัวร์เลยรวมโจ๊กเกอร์แล้วเอสหนึ่งโจ๊กเกอร์หนึ่ง
Two aces.
ยีดูไม่ค่อยๆหัน ทั้งคู่
ไม่เคย
ไอ้เหี้ยมันปากสั่น
มึงไม่ต้องปากสั่น
เนี่ย
Two aces.
ไอ้เหี้ยจังหวะสบเฮ้ยมันไม่เนียนไกล มันไม่เนียน
กูมีจริงกูมีจริงกูอยาก challenge เอฟเหมือนกันนะแต่คือไอ้เหี้ย
มันไม่เนียนจริง
รอบหน้าเดี๋ยวกูกดให้ไม่ต้องห่วงไอ้สองใบเนี่ยของจริง
รอบนี้มันไม่เนียนไกลไม่มีใครตายนักแรกเชื่อพี่ไอเจมันเนียนดูหน้ามันค่อยๆหันไป
Two aces.
อ่ะผมลง save ก่อนเดี๋ยวไม่ได้เล่น
อ่ะไว้เนี่ยอันนี้อันนี้ไม่จริงที่กายมันลงอ่ะจริงๆมึงกดไปดิมันกล้าเล่นอยู่แล้วเพราะมันยังไม่เคยยิงสักนัดดูดิมัน
ไอไออันเนี้ยของจริง
มันมีทั้งหมดกี่ใบมันมีทั้งหมดกี่ใบไอเอส
กล้าเล่นอยู่แล้ว
มัน
อะ
มันมีหกใบเนี่ย
มีทั้งหมด หกผม
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่จริงกูไม่
ลงมาชุดแล้ว
ผมลงสอง
เชื่อหรอกเว้ยเฮ้ย
เอ้าทำไมไม่เชื่อกันเล่า
เออ
อยู่ที่มือกูนี่แหละ
นี่ไง
ไอ้กูมีในมือสามใบจริงๆนะ
ไม่เอา
ครับ
เฮ้ยไปแล้วเนี่ยแพนด้า
ปัง
เฮ้ย
นั่นแรกตายอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยทำไมสวยจังวะ
ว่าแพนด้าไอ้ไอ้หมอเนี่ยมันทำบาปมาเยอะ
หมอนี่มันหนึ่งในหกมันได้รัวๆเลย
ไม่โดนนัดแรกสองรอบเลยอ่ะ
แบบจุใจ
เป็นกูนะสแปมเอฟ
ชุดใหญ่
Two aces.
กดเลยกดกด
กดกดเต็มที่
เฮ้ย
กดเลยกด
Two aces.
เฮ้ยมีได้ยังไง
Liar.
ทุบจริง จริง
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูกดผิดกูสาบานเลยตอนแรกกูจะกดตัวคิวไม่อยู่
เฮ้ย
ไม่ไม่
ใกล้กัน
อ่างั้นงั้นงั้นลองไปวัดดวงเอา
โอ้โห ตัวเอ็กกับตัวคิวอยู่คนละโยชน์
วัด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 
Well, ain't my first rodeo.
กูไม่ตายดอกนัดสองนะ
เฮ้ยของจริง
แล้วทำไมผมถึงนัดแรกไปตลอดเลยวะพี่ก็ตัวละครอะไร
มันก็บอกว่าไก่นัดเดียวสายยา
กายนัดเดียว
อื
ได้ปะ
ได้เล่นแล้วได้เล่นแล้ว
ม
น่าจะเป็นแล้วนะรอบหน้าเราเปลี่ยนไปโหมดคีออสได้นะ
อันนี้ถือว่าไก่ได้
ได้ซ้อมแล้วได้ซ้อม
มา
เอานิตาคูเหรอ
รอบหน้าเคออสเจอกัน
ตามึงแหละ
ตามึงเนี่ยแหละ
มึงหันไม่มองมึงหันไม่มองอะไรมึงหันไม่มองอะไรฮะ
มองศพผมทำไม
ไม่ไม่เมื่อกี้มันมีหนอน
มึงอ่ะมึงอ่ะไม่เนียนมึงหันมองอะไร เชี่ยเอ
กูไม่กล้าไปติดกับ้ใครแล้วตอนเนี้ย
ย ไม่โดนหรอก
อยู่ติ่มๆมึงว่าแรดไปปะกูว่าไปว่ะ
But I'll give it a shot.
ว่าไป
ไปดิ
เอ้ย แง่
อ่าเรียบร้อยสองช็อต
อย่างน้อยพี่ก็ได้เล่นนะ
อย่างน้อยก็ได้เล่น
เชื่อ
ไอ้นัดหนึ่งกับนัดสองคุยกัน
ปลิว
เฮ้ยมันกด ดับเบิลยู เอส ดี เดินได้ด้วยว่ะ
โดนหลอกอีกแล้ว ผมแม่งกดกล้องหมุนจ้ะ
Two queens.
เฮ้ย
ของจริงของจริงอันนี้ชัวร์กูได้สี่ใบคือถ้า challenge เนี่ยก็ยังไงก็โดน
ไม่จริง
ที่บอกตอนนี้
ไพ่พี่เจมส์แล้วผมไพ่พี่เจมส์แล้ว
เฮ้ย กูเห็นไพ่ F เหมือนกันมันเป็นอะไรเอ่ย
ใช่
ไอใบนั้นเลย
พี่ไปนั้นแหละพี่เจมส์ challenge challenge
เฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะไอ้ที่มันค่อยๆทยอยลงเกินไปกูหมั่นไส้ไม่ได้
มัน ทยอยลงจนมัน
มึงไม่ลงมาทีเดียวว่ามึงกลัวเหรอยิงแป๊บ
ลง เครียด
เฮ้ยกลัวไปไหนเนี่ย
อู้
ทำไมดวงดีกันจัง
เหมือนจะไม่ใส่กระสุนปะวะปืนนี้
กระสุนอยู่ที่กายสองนัด
เอออยู่ที่ผมสอง
จริงๆแล้วกายมัน reload เต็มลังเพลิง
เรียกว่าเล่น เอฟ พี เอส
ดวงดีนะเนี่ยหนึ่งเดียวตายแม่งสองรอบ
พี่คิดว่าพี่เอฟมีจริงเหรอ
มีจริงไง
จริงเหรอวะ
Three kings.
อุ้ยอันนี้อันนี้แปลกๆแล้วพี่อันนี้แปลกๆแล้วเออ
ไม่ได้การแล้ว
เฮ้ย
มึงมีเยอะเหี้ยอะไรกัน
กูมีอยู่ทั้งมือ
มีเยอะ
และกูก็ยังรอดเชื่อปะล่ะ
Still on my side.
โอ้
เรียบร้อย
ไม่เดี๋ยวกายมันรอนานกายมันไป
อ๋อ
ดีใจดีใจเฉลิมฉลอง
โกงวะไอ้กูอยาก
แม่งพร้อมขวิดแล้วไอ้เหี้ยไปหยิบน้ำบ้าง
เคออสเลยนะ
ไปหยิบน้ำบ้างนะ
ได้เลยพี่
อ๋อน้ำอยู่ตรงตีนโอเคหยิบเสร็จแล้วลาบเลย
เอ้าพี่หยิบน้ำไม่ใช่เหรอ
หยิบแล้วน้ำอยู่ตรงใต้ตรงตีนเมื่อกี้
อ๋อผมพี่พูดพี่เดินไปหลังบ้าน
สวัสดีคนครับ
เนี่ยมันมีไพ่พิเศษมาหนึ่งใบ
คืออะไรครับจอกับมาสเตอร์เนี่ย
มันโหดมาก
มันทำอะไรได้บอกหน่อย
ทำอะไรได้
ไม่รู้กูไม่รู้ไงแต่ว่าถ้าจั่วยิงรอบวงถ้าโดน challenge ไปนั้น
มันมีแค่สามใบเองเหรอแล้วทำไม king อันนี้สีเหลืองอ่ะ
เลือกดีๆเลือกดี
ๆตาใครอ่ะ
ตามึง
มึง
ตาพี่เต้
ทำไมกูมี king สีเหลืองอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
นั่นแน่
อ้าว
Queen.
อ่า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 
Queen.
เฮ้ยเฮ้ย
Queen.
กูว่าแปลกกูว่าแปลก
ทุบปะล่ะทุบปะล่ะ
กูว่าแปลกกูไม่เชื่อหรอกนะ
เฮ้ย
เอ้ย
Oh shit, not good.
เชื่อเถอะ
เอาไปหนึ่งเม็ด
เชี่ยกู
เม็ดแรกนี่แหละ
กูก็มีแต่กูไม่ได้เอ๊ะ
Alright alright you got me
อย่าทำหมูเด้งเลยโอ้ย โอ้โหกูเพิ่งเห็นไพ่ในมือกูลงผิดใบ <laughs>
เขาบอก Chaos คือยิงรอบวงส่วน Master ยิงใครก็ได้
หรอ
Queen.
ใช่
มันโดนมีคนโดนนัดเดียวตายจริงวะ
ควีนอีกเหรอ
พี่เอฟผมจะบอกข้อมูลสำคัญผมมี queen สองใบ
แน่แน่เอฟกูบอกให้ทั้งวงมี
พี่ไม่เชื่อ
queen ทั้งหมดห้าใบเว้ยมันไม่มีทางอ่ะ
Queen.
<coughs> นี่ไง
อ๋อมันลงมันลงได้ทีละหนึ่งเหรอ
Queen.
ไม่ใช่เหรอไอเจม
อ๋อผมมี ผมมีสองใบพี่เอฟ
Queen.
กลัวกลัวกูไม่เคยโกหกใคร คือถ้ากูไพ่หมดกูก็
Queen.
challenge แค่นั้นละ
อันเนี้ยของผมหมดแล้ว
Queen.
เฮ้ย queen ที่อะไรขนาดนี้เพื่อนมันต้องมีคน
พี่เจมส์ต้องโดน challenge พี่เอฟพี่เอฟ challenge challenge สวย
challenge
challenge แล้ว
สวย สวยโดนโดนโดนเออ
ไม่เนียน
And I know the cost of
ไม่เนีย
อุ้ย
lies.
น
เอ็มเป็นคนยิงเหรอ
เฮ้ยมึงยิงกูทำไมอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้า
ยิงเลย
ยิงกายหันไปทางกาย
เฮ้ยยิง ยิงไง อ้า
ไอ
ย
ผมมันเอายิงใส่เพื่อนเหรอ มันน่ากลัวจัด
King.
เฮ้ยใบแรกอะมั่วใบแรกมั่วเชื่อกู
ยังไงก็มั่ว
จริง ยังไงก็มั่ว
King.
เอาก็มาดิ
King.
challenge มาดิมาด
อ๋อไพ่ปลอมมันเลือกยิงได้เหรอ
ิ
King.
อ๋อ
อ้าว
เฮ้ย
<laughs>
เออ
เออ
เอ
เฮ้ย
เอา
อ
เก็บไว้ใบท้าย
เออบอกแล้ว
เอา
ไม่มีสองใบในมืออ่ะมีสองใบเลย
เชื่อกูใบแรกกับไอเจมันเนียนเสมอ กูไปไหนได้บ้างอะ
It's me or the bullet.
อุ้ยอุ้ย อ้าว
เรียบร้อย
เฮ้ยกายมันถึงทุกเกมเลยป่ะ
ไอกระสู้มาอยู่กับกู
ทุกเกม
ทำไมมันไวเนี่ยวะหมายถึงแต่ละแต่ละรอบเนี่ย
อุ้ยพี่เจมส์พี่แพ้ผมแล้วผมบอกแค่นี้แหละ
King.
ใช่เหรอ
เออ
Liar.
<laughs> ใบแรกมันโกหกเสมออ้าว
เอา
อ้าว กูมีควีนสามใบ
ผมมีคิงสามใบ
<laughs> ก็เชื่อเลย คิง
Let's see if
แม่งจั่วยัง
สาม ใบ
luck's still on my side.
โหด เฮียจั่วแบบชนะ
ปุ้ง
Huh.
ภูมีอยู่สามใบแต่ผมมีสามใบ
ห่อ
what the fuck
เอ๊ะมึงพาใครมาด้วยเนี่ย
Queen.
<laughs> กูไม่ใช่สายพามาอีก
Liar.
เฮ้ย รู้ได้ยังไงวะ
ทันแน่
ไม่เนียน
โอ้แล้ว คิงมีอีกตั้งไอ้ผมมี
It's just a gun.
เฮ้ย
ควีนอีกตั้งสองใบอ่ะ
The real pain comes later.
เฮ้ยอยาอยา
เฮ้ยยิงใครกูไม่เกี่ยวกูตายไปแล้วไอ้เจม
มึงจะยิงซ้ำอีกเหรอ
กูกูผิดอะไรอ่ะ กูผิดอะไรก่อน เจม มึงบ้าปะเนี่ย มึงบ้าปะเนี่ย
เออยิงไปไหนอ่ะ
มึงยิงกูเพื่อ
ยิง
โอ้ยไอ้เหี้ย
ยิงซ้ำเหรอ
กูลองดูกูลองดูไอ้ที่เมื่อกี้ถ้ายิงกายนี่จบแล้วเนี่ย
ซ้ำอีกเหรอ
โอ้ my god
ยิงกูทำไม มันซ้ำผม อืม
คิดนานว่ะพี่เจมอ่ะ
เอาเหี้ยพี่
ไอ้ชัดเช
แน
เสียง่เนียนนะด้วย
<laughs>
โอ้ย
Liar.
ไม่เชื่อ ยังไงก็เป็นการตั้ง อ่า
คืออะไร
เฮ้ยมึงจะซ้ำกูทำไมไอ้เจมส์
คนนั้นแหละคนนั้นแหละคนนั้น คนนั้นคนนั้นอย่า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 
อ๋อยะป้องป้องป้อง
ตรงแบบหลงเบาๆ เสียงปืนมันปืนมันด้าน ป้อง เปียกหน้าด้วย
ยัง ยังหน้าทำไมวะยังหน้าเพื่ออะไรวะ ไอ้เหี้ยกูจะบ้าตาย ยังหน้าเพื่ออะไรวะ
เจอกัน
เออ
เรียบร้อยอุ้ยมาจังหวะนี้พอดี
ไอ้เหี้ยผมแพ้ไปยักหน้าเลย
ไอ้ทำไมเราตายตายแบบว่าสามนัดแรกกัน ตลอดเลย
นั่นน่ะเลย หมูเด้ง
เฮ้ยอย่าพี่เจ
เฮ้ย เฮ้ยเจมเจม
เฮ้ยอย่าไปมึงไป
แล้วทำไม
เจม
ยิงไอ้คน
เลือก
เจมปิดเจม
จับดิ
ทำไมเลือกได้เอาคนที่จับดิเอาคนที่จับเอา
เจมปิดตาปิดตาเจมหลับตาซ้ายขวาเจมหลับตาซ้ายขวา
มึงโกหกกูไอ้แรด
คนที่จับ
คลิปจบแล้วนะครับ ผมหวังว่ามันจะสนุกแล้วก็พอเป็นรอยยิ้มมุมปากเล็กๆของทุกคนได้นะครับ วันนี้ใครที่เป็น bad day ก็ขอให้ดีขึ้นแล้วก็เป็น better day ในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณมากฮะ